ครับเดี๋ยวเราจะมาถอดสายพานเกียร์กันนะครับ ก็ สายพานเกียร์นะครับ มันก็จะมีลูกศรของเขาอยู่เนี่ย ถ้าเป็นตัวหนังสือก็จะมีสัญลักษณ์ชี้นะครับ เป็นลูกศรชี้มาอย่างนี้ ก็มันจะหัน ชี้มาทางฝั่งไอ้เพลาขับนะครับ เป็นโมเล่ชุดขับนะครับ ที่ต่อแกนออกมาหาเครื่องยนต์ที่เป็นชุดไฟวินนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชุดโมเล่ตามนะครับ ก็ลูกศรมันก็เห็นเด่นชัดอยู่ครับ เห็นไหมเนี่ย มีสัญลักษณ์อย่างเดี๋ยวผมขีดให้ดูเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ ก็มาทางนี้คือรูปเครื่องก็จะหมุนขวาหมุนน็อตเข้าหมุนอย่างนี้ ถามว่าใส่กลับกันได้ไหมก็ได้แต่ ตาม วงจรเขาให้ใส่มาทางนี้เราก็ใส่ทางนี้ครับ เดี๋ยวผมจะปลดสายพานครับ ก็ชุดรั่วมันก็มีรั่วได้หลายสาเหตุอย่าง คลิปที่แล้วก็ถอดแกนออกมาก็จะมีชุดโอลิงเงี้ยเห็นไหม พวกเนี้ย ตัวนี้ก็จะต่อชุดไอ เขาเรียกชุด หม้อคาร์ดชุดใหญ่ครับตัวนะครับ ก็ ก่อนแกะก็เทสก็ยังมีแรงอัดคาร์ดจับอยู่ครับ แต่ฝั่งนี้ไม่มีเลย ที่ถอดแกนออกมาเนี่ยก็คือ ชุดโอลิงตัวนี้แฟบหมดเลย ก็เดี๋ยวค่อยไล่เปลี่ยน เดี๋ยววันนี้เราจะถอดดูพวกชามพวกอะไรนี้ดูครับ ชุดนี้ก็จะมีโอลิงครับ เดี๋ยวผมขอปลดสายพานก่อนครับ ปลดสายพานก็ปลดฝั่งนี้ครับ ฝั่งชุดไอ้เพลาตามเนี่ยบิดออกนะครับ กล้องมองเห็นไหม บิดออกเฉียงๆอย่างนี้ฮะเนี่ยออกแล้วครับเห็นไหมฮะออกง่ายๆเลย ไม่หลุดละ ก็ใช้ สายรัดไว้หน่อยครับ เดี๋ยวมันหลุด ออกแล้วครับนี่ ตัวนี้เป็นชุดตามนะครับ พวกนี้จะมีโอลิงอยู่ข้างในเนี่ยหม้อ เดี๋ยวเราถอดแยกออกมาก่อน สายพานตัวนี้นะครับ รู้สึกมันยืดหยุ่นได้นะ วิธีดูเขาบอกให้ดูด้านข้างกันครับ ว่ามันเหลือเยอะไหมอย่างเงี้ย มีรอยกินไหม เดี๋ยววางไว้ก่อน